ในฐานะพิธีกรหลักก่อนดูคุยแซ่บโชว์
และในฐานะพิธีกรเสริมนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe กดทุกอย่างเลยค่ะ
บอกได้เลยว่าแขกรับเชิญคนต่อไปนะคะ เป็นนักแสดงที่เรียกได้ว่าโอ้โหอยู่ในวงการมานานค่ะ เป็นนักแสดงอาวุโสนะคะ ที่บอกได้เลยว่าตอนนี้กำลังจะเป็นคุณย่าแล้ว เพราะว่าว่าที่ลูกสะใภ้เนี่ยนะคะ ก็กำลังจะตั้งท้องลูกคนแรกแล้วค่ะ และตอนนี้บอกได้เลยนะคะว่าโอ้โห แบบตื่นเต้นแทนนะคะ ที่จะได้เป็นคุณย่านะคะ พร้อมอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ยินดีต้อนรับคุณแม่ก้อย ทาริกานะคะสวัสดีค่
แม่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ต้อนรับกลับสู่รายการนะยินดีด้วยตื่นเต้นไหมจะเป็นคุณย่า
สวัสดีค่ะ ตื่นมากตื่นเต้นด้วยไม่ใช่ตื่นมากตื่นเต้น
ค่ะ
<laughs> ได้มีการเตรียมตัวยังไงครับในการเป็นคุณย่าเนี่ย
อ้าวก็ทำให้สวยเสมอรอรับหลาน
นี่
นี
นี่
เอาถ้างั้นบอกทางบ้านเลยครับว่าทำยังไงถึงจะสวยได้อย่างแม่ก้อย
่
ค่ะก็พอเริ่มเป็นย่าแล้วเนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าเราเนี่ยแก่ไงแต่เราก็แก่ที่จะแก่แล้วดูดีไม่ใช่แก่แล้วแก่เลย
ครับ
ค่ะ
ช่วงมันมีช่วงที่แม่อายุประมาณสัก50-60เนี่ยผมแม่ก็งอกแล้วแม่ก็ย้อมทุก3 อาทิตย์เลยเพราะคิดว่าคนเราเนี่ยถ้าเผื่อผมดำเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวหน้าเรามันอ่อนวัยแต่มันไม่ใช่ผิวหน้าเรามันฟ้องเลยว่าเราเนี่ยสูงวัย
ค่ะ
ครับผม
แม่ก็เลยปล่อยผมขาวอย่างนี้แหละ
ค่ะ
แต่เท่นะ
พอปล่อยผมขาวปุ๊บผิวหน้าที่มันมีปัญหามันก็ยิ่งเด่นชัดหนักเข้าไปอีก
อ๋อ
ว้าว
เพราะเมื่อก่อนเนี้ยแม่เนี่ยมีปัญหาทางผิวมากเลย
ค่ะ
แล้วพอผิวแม่เนี่ยแห้งเพราะคนเราอายุมากแล้วเนี่ยผิวหน้ามันแห้งมันก็ขาดความชุ่มชื้นพอผิวหน้าแห้งเนี่ยริ้วรอยมันก็มาริ้วรอยที่หน้าผากมันก็มีและไอ้แก้มที่มันหย่อนคล้อยเนี่ยนะมันก็ทำให้ร่องน้ำหมากเนี่ยมันเยอะมากแล้วก็มันจะมีรอยด่างๆน้ำปลาไปทั่วหน้าอันนี้ที่มันทำให้หน้าเราหมองใช่แล้วตัวแม่เนี่ยผิวเนี่ยมันแพ้ง่าย
ครับ ครับ แม่เลย ครับ
มันก็พยายามที่จะทำยังไงมันต้องระวังไงระวังกว่าคนอื่นเขา 3-4 เท่าเลย ครีมปกติมันก็มีแต่คนครีมของอายุ 30-40 มันก็ไม่ใช่แนวเราสักทีหนึ่ง
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นยังหาครีมที่กับอายุเราไม่ได้ขอ้เข้าใจแล้ว
ไม่ได ก็ไปไหนก็ครีม 30-40 เราเนี่ย50-60 แล้วนะ
ครับ
แล้วก็ดีใจมากที่แม่มาเจอครีมตัวหนึ่งครีมตัวนั้นก็คือ Promise เนี่ยจ้ะ
ค่ะ
เขาทำมาเขาบอกว่าทำมาเพื่อคนที่อายุ 50-60 อัพมันก็คือแนวเราไง
อ๋อเหรอ
ใช่แล้วก็เขาบอกครีมตัวนี้เนี่ยเพื่อจะมาดูแลผิวพรรณของคนที่แพ้ง่าย
ค่ะ
เนาะและมีปัญหาเยอะแต่แม่ก็ไม่ได้เชื่อนะแม่ก็อ่านดูข้างกล่องมันก็ไม่มีสารใดๆที่ทำอันตรายกับผิวเรา
นั้นดี ครับผม
จะให้ดูเนื้อครีม
ค่ะ
เนื้อครีมเนี่ยดูขาวข้น
ครับ
นะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆเพราะครีมตัวนี้เนี่ยเขาเนี่ย สกัดมาจากดอกไม้ธรรมชาติ ถึง4ชนิด
ครับ
และมีทองคำอยู่ในนี้
อ๋อเหรอ
ทองคำเนี่ยมันจะช่วยเรื่องริ้วรอยค่ะทีนี้พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเราสบายใจขึ้นแล้วครีมตัวนี้มันไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ
ครับผม แม่แล้วอย่างนี้ใช้ตอนไหนเนี่ย
โอ้นี่ให้ดูก่อนนะว่ามันเนี่ยซึมลงไปเร็วมากแต่ มันชุ่มชื้นเพราะมันยังอุ้มผิวของเราอยู่
แต่มันไม่เหนียว
ค่ะ
ครับผม
แล้วครีมตัวนี้เนี่ยใช้ได้ทั่วทั้งหน้าไม่ต้องแยกแยะโซนและใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน
คือไม่ต้องมีใต้ตาอันนึงไม่ต้องมีใต้คออันนึงใช่ไหม
ไม่ต้องมีไม่ต้องมี จะใช่แม่เนี่ยครั้งแรกที่แม่ใช้เนี่ยคือ ใช้ก่อนนอน
ค่ะ
พอใช้ก่อนนอนปุ๊บก็อย่างที่บอกว่าพอมันไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วมันก็นุ่มๆชุ่มชื้นเนี่ยมีกลิ่นหอมๆแม่ก็นอนหลับอย่างสบายทีนี้พอ แม่ก็ตื่นนอนขึ้นมานะไปดูมันไม่แพ้เลยล่ะเพราะถ้าแบบมันแพ้นะมันจะมีเม็ดๆขึ้นที่ทั้งโหนกแก้มแล้วก็ที่หน้าผากแม่ก็สบายใจที่จะใช้ต่อแม่ก็ใช้เช้าเย็นเช้าเย็นใช้มาสักระยะหนึ่ง
ครับผม ครับ ครับผม
ค่ะ
เพื่อนเนี่ยมาทักว่าโอ้ ก้อยผิวหน้าเธอน่ะมันแลดูกระจ่างใสขึ้น
อ๋อเหรอแล้วอย่างนี้พอใช้พรอมาสักระยะหนึ่งพอเราเริ่มเห็นความแตกต่างอย่างนอกเหนือจากที่เพื่อนมาชม
คล้ำ ใช่
เราเริ่มเห็นตัวเองไหม
เห็นตัวเองแม่ก็มานั่ง แลดูว่าผิวหน้าแม่น่ะมันแลดูกระจ่างใสขึ้นแบบจริงๆแล้วพอผิวหน้ามันนุ่มชุ่มชื้นเนี่ยไอ้ริ้วรอยต่างๆที่มันมีขึ้น มันก็เริ่มที่จะตื้นขึ้น
ครับ
ไอ้ตรงหน้าผากตรงร่องแก้มแม้กระทั่งมาถึงตรงนี้เลยเนี่ยมันก็แลดูตื้นขึ้นอย่างเบาๆ
ค่ะ
ครับผม
แต่เราจะต้องใช้มันอย่างสม่ำเสมอนะ
จริงก็คือเช้าแล้วก่อนนอนเช้าแล้ว
ใช้อย่างต่อเนื่อง
ใช่
ก่อนนอน
ค่ะ
ตอนนี้แม่ใช้มาประมาณปีหนึ่งละ
ครับผม
แม่เนี่ยปลื้มใจมากแม่เนี่ยจะ70แล้วนะ
กำลังจะถามแล้วกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าถามจะโดนด่าไหมวะ
ไม่โดนไม่โดนแล้วแม่เนี่ยปลื้มใจมากใช่
ไม่รู้ จะ70 แล้วเหรอ
สวยจัง
สภาพผิวเนี่ยได้ดีถึงขนาดนี้
ครับ
ไม่ว่าอายุเท่าไหร่เราก็อยากดูดีค่ะผู้หญิง
แม่เนี่ยพอใจ ถูกต้องแม่ก็พอใจมากแล้วแม่ไม่โกหกแม่ใช้มาจะปีนึงจริงๆแล้วผิวหน้า
ค่ะ คนรอบข้างว่าไงบ้างคะ
คนรอบข้างเนี่ย ปลื้มกับแม่ด้วยแล้วก็ใช้ตามแล้วก็มีเพื่อนแม่คนหนึ่งนะมันขี้เหนียวมากกว่าจะควักเงินซื้อได้เนี่ยนะวุ่นวายจริงๆคนนั้นคือพี่โยทัศวรรณ
อยู่ไหน เอาเหรอ
แล้วก็แบบพยายามที่จะบอกว่าโยมันดีมากจริงๆ
ครับผม
จนกระทั่งเวลานี้เนี่ยเป็นลูกค้าอันนี้
อ๋อเป็นด้วย
และน่ารักมากคือเที่ยวบอกต่อด้วย แม่ก็ถึงบอกไงจะว่าคนเราเนี่ยแก่แล้วเนี่ยมันเลือกได้
ครับ
ให้แก่แบบดูดีถูกต้องไหมจ๊ะว่าแก่แล้วดูดีเนี่ยเราก็พยายามที่จะดูแลตัวเองวันนี้เนี่ยในเมื่อแม่ใช้จริงแม่ความรู้สึกปลื้มใจในผิวหน้าแม่ตอนอายุ70เนี่ยแม่ก็อยากที่จะให้โปรที่ดีที่สุดโทรมาตอนนี้เลยคือ
ครับผม
1577ย้ำนะคะ
ครับผม
1577 หรือแอดไลน์ promise PROMYS 50 สายจะได้ ครีม 1 กระปุกแถม 1 กระปุกโฟมล้างหน้า
แถมหนึ่งกระปุกด้วย
1 หลอด ครีมกันแดด 1 หลอด กระเป๋าแสนสวย 1 ใบ และมีสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยใน 6 ชิ้นนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะต้องจ่าย 9,290 บาท แต่วันนี้แม่ให้ 2,690 บาท ได้ครบทั้งบำรุงป้องกันและทำความสะอาด ย้ำนะคะ 1577 รูดบัตร เก็บเงินปลายทางนับของให้ครบทุกชิ้นก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเผื่อว่าไม่สะดวกจองสิทธิ์ 1577 เลยค่ะ จองสิทธิ์เลย
คือเงินยังไม่ออกสามารถจองสิทธิ์ได้
ถูกต้องถูกต้องขณะนี้เนี่ย50 สายแรกเนี่ยอาจจะน้อยนะคะ อาจจะหมดเวลาแล้วเนี่ยคุณลูกคุณหลานคะ หยิบโทรศัพท์นะคะ กดให้คุณย่าคุณยายเลยค่ะ 1577 ค่ะ หรือ add ไลน์ Promise นะคะ จะได้ครีม 1 กระปุกแถม 1 กระปุกโฟมล้างหน้า 1 หลอด ครีมกันแดด 1 หลอดและกระเป๋าแสนสวย
ครับ
1 ใบ และแถมด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์ 6 ชิ้นนี้ 2,690 บาท และแม่จะบอกว่าอันนี้คือที่แม่จะต้องพกไปตลอด
ค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ
เวลาอันนี้คือครีมกันแดด
อา
จ้า
ลูกขอลอง
นี่ค่ะครีมกันแดดนะคะ
ค่ะ
เป็กกี้แอบเก็บให้พี่ด้วย
มันดีมาก นี่มันดีมากเลยค่ะแล้ว
ขอลองได้ไหม
อุ๊ยเนื้อบางเบาดีจังเลยค่ะ
นี่ พอละพอละนี่อันนี้นิดเดียวเอง
ได้แล้วได้แล้ว
แล้วมันไม่ขาววอกค่ะมันไม่ลอย แล้วมันก็จะกลืนไปกับผิวหน้าเรา เพราะฉะนั้นแม่ถึงบอกไงคะได้ทั้งบำรุงป้องกันและทำความสะอาด
ครับ
อันนี้หลงลืมไม่ได้เลยค่ะ เพราะเราเนี่ยแดดกรุงเทพแรงเหลือเกิน
ค่ะ
จริงแม่และ
ใช่
คุณแม่ผิวนะ
นี่ปีนี้เขาบอกว่าปีนี้
ค่ะ
แดดแดงแล้วก็ร้อนที่สุดด้วย
ค่ะ
ใช่
แม่แล้วอย่างนี้อีกหน่อยใช้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยพอหลานเกิดมาเขาไม่เรียกย่าเขาเรียกน้ามาทำไงอะ
โอ้ยปลื้มสิจ้ะก็จะบอกว่าครีมกันแดดเนี่ยนะมันแถมฟรีอยู่
ใช่เอาย้ำให้ฟังอีกทีแล้วกันนะครับ1577
ค่ะ
หรือว่า Line
1577 และ add ละ Promise ค่ะ
@promise PROMYS นะครับ
ใช่ค่ะ
50 สายซึ่งผมว่าหมดแล้วล่ะตอนนี้ ซื้อ1กระปุกนะครับ
ซื้อ 1 กระปุกแถม 1 กระปุก โฟมล้างหน้า 1 หลอด ครีมกันแดด 1 หลอด กระเป๋าแสนสวย 1 ใบและสเปรย์แอลกอฮอล์ 6
ครับผม
ค่ะ
ชิ้นนี่จ่าย 2,690 บาท ตกวันหนึ่งไม่ถึง 30 บาท ใช้ได้ประมาณ 3 เดือนนะ
โอ้โห
จองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยค่ะ 1577 นะคะ เพื่อนแม่เนี่ยใช้ตามเกือบจะทุกคนแล้ว เพื่อนในแก๊งใช้ครบกันหมดทุกคนและปลื้มมาก
ครับผม
และก็มีคนทางบ้านอายุ 63 แล้วนะ ใช้ตามแล้วก็ปลื้มมากแล้วก็บอกต่อ อันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คนนี้เหรอครับ63
ใช่
โอ้
คนที่สวยนะแต่ไม่สวยเท่าแม่แน่
63 เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าลังเลนะคะ ก้อยใช้จริง แล้วไม่ต้องรอให้ปัญหาเท่าก้อยนะคะ โทรมาตอนนี้เลยค่ะ 1577 จองสิทธิ์ไว้ก่อนเลยค่ะ 1577 โทรมาเลยค่ะ ให้ติดเท่านั้นเองแล้วก็ถือว่าเป็นการได้จองสิทธิ์แล้วค่ะ
ซึ่งบอกแล้วนะครับว่าราคา 2,690 บาทกับทุกชิ้นบนโต๊ะเนี่ยตกวันหนึ่งไม่ถึง 30 บาท และสามารถใช้ได้ถึง
ถูกต้อง ใช่
3 เดือนด้วยกัน
ใช่ค่ะ
รีบโทรแล้วกันนะครับ 1577 หรือว่า Line @promise PROMYS นะครับผมซื้อ
1577 ค่ะ ใช่ค่ะ
1 ได้อีก 1 กระปุกได้กันแดดได้โฟมได้กระเป๋าได้สเปรย์แอลกอฮอล์ได้ทุกอย่างยกเว้นโต๊ะเนี่ยโต๊ะไม่ได้แค่นั้นเองที่เหลือ
ทั้งหมดนี่ค่ะ 6 ชิ้นนะคะ
ขอเอาไว้ใช้นะขอเอาไว้ใช้โต๊ะ
เอาไปหมดเลย
2,690 บาทนะคะ
ค่ะ
ถูกมากเลยค่ะ ใช้ได้ทั้งบำรุงป้องกันทำความสะอาดมีกระเป๋าอีก และมีสเปรย์แอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มเกินคุ้ม 1577 รูดบัตรผ่อนกับเขาได้ เก็บเงินปลายทาง นับของให้ครบก่อนทุกชิ้น จองสิทธิ์ 1577 จบเลยค่ะ เขาจะรู้เลยค่ะว่าเป็นโปรโมชั่นนี้ 1,690 บาท
คุ้มมากๆ
มาก
คุ้ม
ค่ะ
เลยนะครับแม่ก้อยขอบคุณมากๆเลย
มากๆค่ะ
ขอบพระคุณ
สวัสดี
นะ
ค่
ค่ะ
มีความสุขมากๆกับคุณย่านะครับ
ะ
ขอบคุณค่
ผม
ค่
ขอบคุณค
ะ
ะ
รับอ่ะคุณผู้ชมครับ
นี่ พอคุยแซ่บโชว์แล้วก็จะไปลืมเนอะกด Subscribe และกดกระดิ่งตัวเนอะกดมาเดี๋ยวนี้เลย